ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้ผมเราจะมารีวิวทีมกันนะครับผมเป็น ฟูลทีม เมตานะปี 21 UCL นะครับนะก็จัดได้ประมาณ 9 คนแล้วนะไอ้แบ็กสองข้างก็จะเป็นปี Live ประมาณนั้นนะครับนะ ก่อนที่จะเข้าไปดูทีมกันนะครับขอบคุณ ID ที่ส่งมาทางเพจด้วยนะครับน้องคนนี้เลยนะ ไปดูนักเตะในทีมกัน ฟูลทีม เมตา 21 UCL หน้าตาเป็นยังไงไปดูกันปะ โอเคก็นี่เลยนะเป็น ฟูลทีม เมตาปี 21 UCL นะครับก็ออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะ <coughs> ก็กองหลังกับกองหน้านี่คือจะเป็น2คนนี้อยู่แล้วนะโรนัลโดกับเบนเซม่านะเป็น meta นะครับสองเท้าที่แบบเขาเล่นกันได้จริงนะมีตัวก็เป็นเลวานนะที่เป็นกองหน้า meta นะกองหน้าคู่กันเบนเซม่ากับโด นะก็ stat คือมันเป็น meta นะสองตัวนี้นะครับเก่งทั้งคู่อ่ะคือแบบโดก็ยิงคมเบนเซม่าก็ยิงคมยิงเท้าไหนก็ได้ประมาณนั้นนะครับนะ stat ก็ประมาณนี้นะแข็งแกร่งโดมันน้อยกว่าเบนเซม่า5นะ ส่งสั้นอะไรประมาณนี้เรื่องการยิงก็ได้โดไปเนาะพลังแฝงก็มี long shot เหมือนกันนะครับโดมี header ในปีนี้เป็นตัวจบสกอร์ในกรอบนะครับโรนัลโดนะราคา2คนนี้ก็โด 40,000นะเบนเซม่าอยู่ที่ 15,000นะครับ ปีกสองข้างก่อนนะครับ เป็นวินิซิอุสกับเฟเดริโกเคียซ่านะ วินิซิอุสก็จริงๆไม่เป็น meta หรอกแต่ว่า ก็คล้ายๆก็เข้าข่าย meta อยู่เพราะพลังแฝง stat นี่คือดีมากเลยนะ เรื่องการเลี้ยงการอะไรนี่คือทรงๆเนม่าวินิซิอุสแต่แค่ไม่สองเท้าแค่นั้นนะ แต่คือได้อยู่นะวินิซิอุสตัดเข้าในปั่นนี่ก็คมอยู่ พลังแฝงประมาณนี้นะ เยอะมากนะครับปีนี้โคตรน่าเล่น เคียซ่าก็ เลี้ยงบอลเร็วเลี้ยงผ่าน long shot นะครับรูปร่างดีนะเคียซ่านะครับเบียดได้เลย ราคาวินิซิอุสที่ 35,000นะครับเคียซ่า 3,800แต่ถูกมากแต่เก่งนะจริงกลางรับก็เป็นคิมิดกอเรสกาครับคู่นี้คู่แน่นของบาเยิร์นนะและเป็นคู่หู meta นะครับประมาณนั้นนอคิมิดนี่เปิดบอล120เลยนะ แต่ความเร็วกอเรสกาตัวใหญ่กว่าและเร็วกว่าด้วยนะ122โคตรเร็วเลยตัวแม่งแน่นแล้วแบบ วิ่งชนเข้าปะทะเกมรับแข็งแกร่งตั้ง119นะครับ พลังแฝงทั้งสองคนก็ประมาณนี้นะ คิมมิดอยู่ที่ 6,000 ล้านกอเรสกาก็ 6,000 ล้านเหมือนกันนะแต่เก่งทั้งคู่เลยนะครับ แบ็กนี่ไม่เกี่ยวแล้วกันนะเป็นไม่รวมมันเป็นหลังคู่ครับ meta ก็ลูดิเกอร์กับฟานไดต้องคู่นี้เท่านั้นนะถ้าใครจะทำ meta 21U นะก็คู่นี้เท่านั้นนะครับโคตรแน่นนะคู่นี้ ฟานไดเขาแน่นอยู่แล้วนะลูดิเกอร์นี่ก็เก่งตั้งแต่ปี 20U นะแล้วปีนี้ 21U มาก็ถือว่าโอ้โห น่าเล่นนะครับเป็นคู่หูที่แบบว่าโคตรดีเลยนะใครที่ ฟูลทีม meta ทีมอื่นไม่ต้อง 21U ก็ใช้ได้นะโอ้โหคู่นี้คือแน่นมากนะครับ พลังแฝงก็มี header เหมือนกัน long pass เหมือนกันนะครับ แต่ลูดิเกอร์ได้ long shot มาด้วย ราคาลูดิเกอร์ก็20,000เอา20,000พอๆกันนะครับจะเก่งคู่กันเลยนะ ฟานไดก็แน่นเร็วลูดิเกอร์ก็เร็วจัดเลยเร็วกว่าฟานไดเอาไว้แบบวิ่งตามได้อยู่เนาะประมาณนี้ประตูก็ใช้เป็นอาริซงแล้วกันนะทีมนี้นะครับก็ใช้ได้อยู่นะ จริงๆตัวเมนดี้มัน SP 19มันจะเยอะเกินไปหน่อยนะเขาก็ใช้เป็นอาริซงแล้วกันก็ประมาณนี้ถือว่าได้อยู่ราคาก็ไม่แพงมากพันล้านนะครับอาริซงสำรองที่ 21U meta ก็จะมีพวกปัปเป้เปโดกอนคาเวกนะอันนี้ก็ไม่สองเท้าแต่ปี21 TS มันสองเท้าปีนี้มันไม่สองเท้านะแต่พลังแฝงมันดีมากยิงโกงอยู่นะเรื่องการปั่นการยิงไกลเต็มข้ออย่างเงี้ยนะครับโกงอยู่นะกอนคาเวก เมซี่นี่ก็ meta หรือเปล่าไม่รู้นะเขาอยู่ในสำรองเหมือนกันบูโน่ก็กึ่งๆ meta นะบูโน่พลังแฝงดีด้วยใน 21U นะครับ เอามาเล่นได้เปเรซิตนี่ก็ meta ต้องบวกเยอะๆหน่อยสัก6สัก7นะถึงว่าจะเก่งเลยแต่ปีนี้คือข้อดีคือพลังแฝงมันมาครบเลยนะ เป็นปีกนี่ early cross ปั่นยิงไกลนี่คือครบเลยนะเปเรซิตนะครับรูปร่างมันดีด้วยมันแข็งอยู่แล้วนะความเร็วก็ไม่น้อยนะครับยิงไกลก็โกงนะ เนี่ยอยากได้ปีนี้ถ้าบวก7อะมันอยู่ในทีมเหมือนกันนะเก่งมากนะเปเรซิต โทนี่โค้ชกับเซมิโลนะครับ โค้ชก็สองเท้ายิงไกลโกงนะ คาเซมิโลก็เป็นกลางรับที่แบบว่า ตัดเกมดียิงไกลได้นะพอยิงไกลได้นะพลังก็ประมาณนี้พลังแฝงก็ประมาณนี้มี long shot ในคาเซมิโลนะถือว่าได้อยู่นะครับ ราคาก็ 8,000 นะโทนี่โค้ชคาเซมิโลนี่ประมาณ 4,000 ประมาณนี้นะครับสำหรับ meta 21 UCL จริงก็มีหลายตัวนะพวกยอเรนเต้อะไรพวกนี้นะแต่ stat มันยังน้อยเกินไปนะที่เอามาเล่นใน meta จริงๆเนาะก็ เซตนี้โดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยนะแบบเป็น 21U นะครับที่มันได้ยันประตูเลยแล้วก็แบ็กสองข้างนี้ไม่นับคือแบบได้ทั้งหมด9คนเลยนะที่เป็น 21U meta เนาะเดี๋ยวไปดู team color ก็ได้ 21 UCL นะ9คน OVR บวก2นะครับ จะทำ10คนไม่แน่ใจว่าทำพอหรือเปล่าน่าจะมีนะแบบว่าพวกแบ็ก 21U ลด meta ลด AP เงี้ยน่าจะมีอยู่นะครับก็ต้องลองไปจัดหากันดูเนาะ มันคือตอนนี้มันได้8คนก็จะ FP แบบมันจะได้ OVR แค่ทั้งหมดเป็นบวก4ถ้าได้อันนี้มันจะเป็นบวก5ก็จะดีขึ้นประมาณนั้นนะ แท็กติกทีมกันนะใช้เป็นประมาณนี้เลย นะครับแล้วก็แท็กติกนักเตะใช้เซตนี้เลยนะ ถือว่าโอเคอยู่ บทบาทนักเตะนี่ตั้งไว้แล้วเนี่ยกัปตันฟันไดนะครับ โดยยิงโทษเตะมุมก็วินิซิอุสแล้วกัน อันนี้ เหมือนไม่ได้ตั้งเอาวินิซิอุสเอาคิมมิดไปเปิดดีกว่าเตะมุมนะ ฟรีคิกยิงดีสุดก็น่าจะเป็นคิมมิดโอ้โหคิมมิดนี่ตัว set piece เลย โอเคนะครับก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์การทำประตูของ full team meta 21 UCL กันนะว่าจะเก่งขนาดไหนนะครับผมไปดูกันปะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของ ฟูลทีม เมตา 21 UCL กันครับ ก็ช็อตนี้ต่อบอลมาถึงวอลเกอร์ครับ ไหลมาให้โรนัลโดแล้วย้อนมาที่วอลเกอร์อีกทีแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟเพราะผมเป็นแบ็คขึ้นมายิงก็เลยแบบว่ายิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ และช็อตนี้ยังได้เตะมุมนะครับ เคียซ่าโยนโค้งๆมาโรนัลโดมงชนแล้วลูกนี้ <laughs> แล้วลูกนี้ <laughs> ฝั่งสกัดเข้าประตูไปเลยนะครับ โอ้โหโรนัลโดได้เขาเรียกว่าไงนะ ได้ดีใจฟรีนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะ โอ้โห ลูกนี้มงไปชนเสากำลังจะซ้ำอีกฝั่งสกัดก่อนเลยมงแทนบอกไม่ต้องยิงนะโดอะไรประมาณนี้ ต่อมานะครับ จ่ายบอลแล้วตัดได้ครับโรนัลโดมาให้กอเลสกาแล้วจ่ายข้ามฟากมาถึงเบนเซม่าทะลุช่องยาวๆแล้วเอียวปั่นลูกนี้หายไปเลยครับผมคาริมเบนเซม่า คือเมื่อกี้เป็นการจ่ายของกอเลสกานะครับ คือเรากอเลสกาปีนี้มี swerve พลังแฝง swerve นะทำให้แม่งจ่ายดีขึ้นมากเลยนะสำหรับกอเลสกานะครับ เนี่ยตอนก่อนนะจะจ่ายไกลๆแบบนี้ไม่ได้นะ แต่พอมีพลังแฝงขึ้นมาในปีนี้นี่คือแบบจ่ายไกลโกงมากนะครับ แล้วเบนเซม่านี่ก็เป็นตัวที่หาช่องดีอยู่แล้วนะ ความเร็วไม่เยอะแต่เรื่องการทำช่องการยืนตำแหน่งดีมากนะครับ แล้วช็อตนี้โรนัลโดปั่นเต็มเสาเลย โอ้โห เสียดายมาก แต่ยังได้ที่เปเรซิตนะครับ มารับบอลยึกยักหลอกแล้วไหลมาให้โรนัลโดไหลต่อไว้ที่เบนเซม่าแล้วเต็มข้อตรงนี้ครับ เข้าเสาแรกไปเลยนะ คมกริบนะเบนเซม่า มันคมอยู่แล้วทั้งเบนเซม่าทั้งโดนะคู่นี้นะครับผม อีกคนนึงก็ยิงคือยิงคมทั้งคู่อ่ะ จะบอกว่าคนนี้ยิงไม่คมก็ไม่ได้คมทั้งคู่นะครับ สองเท้าเหมือนกัน ช็อตต่อมาเคซ่าครับ ล็อกหนึ่งทีโยกเข้าใน เบนเซม่าเห็นโรนัลโดตักข้ามไปเลยครับ โรนัลโดหลุดมาโลเรียบร้อยเลยครับผม โอ้โห คู่นี้นะ คมคมแน่นอน คู่นี้รับประกันความคมนะครับ ใครที่เล่นคู่นี้นะ โรนัลโดกับเบนเซม่านะ แต่ข้อเสียโรนัลโดที่เล่นมาคือเป็นปีที่ คือปีปัจจุบันล่าสุดอย่าง 22 TY 21U เนี่ยมันจะเป็นปีที่แบบว่าความคล่องตัวมันหายนะ คือเล่น 21U 21 TY นะครับ แล้วแบบว่ามาเล่นปีนี้รู้สึกว่าความคล่องตัวมันน้อยลงนะ แล้วช็อตนี้ทะลุช่องมาโรนัลโดปั่นหายไปเลยครับผม เบนเซม่าก็จ่ายให้นะ เป็นตัวที่ยิงได้จ่ายได้นะเบนเซม่านะ ประมาณนั้น แล้วโรนัลโดก็จบเข้าไปตรงนี้ เป็นตัวจบสกอร์อ่ะเดี๋ยวนี้ไม่แบบทะลุช่องอะไรแล้ว ความพิ้วอะไรไม่ค่อยจะมีแล้วนะ เน้นจบในกรอบเดียวโรนัลโดนะ ช็อตต่อมาครับก็ขึ้นเกมมากอเลสกาฉกไปได้แล้วสวนครับทำช่องไปเบนเซม่าย้อนก่อนแล้วกอเลสกาปาดอีกเห็นปะเป็นตัวจ่ายไปซะแล้วนะกอเลสกาแล้วลูกนี้ยิงเต็มคาเลยเบนเซม่าโหน่าเสียดายมากตรงนี้ แต่ช็อตเมื่อกี้คือกอเลสกามันมี swerve มันจ่ายดีขึ้นมากเลยนะครับ เรื่องการมีพลังแฝง swerve นะสำหรับกอเลสกา วอลเกอร์ขึ้นมาจ่ายติดแต่ยังได้อยู่ครับ เอ็มบัปเป้ไหลต่อคิมมิดแล้ววินิซิอุสทำช่องมาหลุดแล้วก็โลเข้าไปครับวินิซิอุสจูเนียร์ตัวนี้ก็เป็นตัวสายพิ้วอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่แค่ไม่สองเท้าเท่านั้นนะ โดยรวมคือโหดเลยนะวินิซิอุสความเร็วความคล่อง การยิงปั่นแต่ยิงเต็มข้อไม่ได้ ยิงเต็มข้อเบานะครับ ได้ยิงปั่นนะสำหรับวินิซิอุส เป็นตัวแทนเนม่านะแต่ว่าไม่สองเท้าแค่นั้น ต่อมาครับเขาขึ้นเกมมาแล้วตัดบอลได้ครับกอนคาเวสแล้วจะสวนกลับมาที่คาเซมิโร่ชิงกัน เบนเซม่าเห็นเอ็มบัปเป้ทำช่องครับลากไปก่อนแล้วลูกนี้เบนเซม่าตัดลายทั้งหมดเลยครับ2คนแล้วแซงมาเอ็มบัปเป้ปั่นก็เรียบร้อยเลย สุดๆนะครับสำหรับเอ็มบัปเป้มันเป็นตัวประมาณนี้นะคือวิ่งตัดลายได้หมดเลยเพราะมันโคตรเร็วดูดิแล้วเบนเซม่าก็จ่ายคมด้วยนะโอ้โห นะแล้วช็อตต่อมาครับขึ้นเกมมาที่คิมมิดเอ็มบัปเป้กระชากครับมายังไงไหลมาชิงกันวายมาที่โรนัลโดแล้วดึงจังหวะให้ปัปเป้โลเข้าไปเลยครับผมสวยงาม ปัปเป้เล่นได้หมดนะหน้าคู่นะครับหน้าเป้าหน้าเดี่ยวประมาณนั้นแล้วก็ปีกเล่นได้หมดนะปัปเป้นะตัวนี้ คือรูปร่างมันสูงเพิ่มขึ้นนะมันก็เลยแบบว่าพอมีความแข็งบ้างนะครับ แล้วช็อตนี้จ่ายติดครับมาที่คิมมิดกอเลสกา เปเรซิต ลากมาครับเปเรซิตหาเพื่อนก่อนแล้วมาที่โรนัลโด โรนัลโดมีพื้นที่ครับเต็มข้อหาอีกแล้วครับผมโรนัลโด คือความคมความยิงไกลเต็มข้อมันก็ยังโกงเหมือนเดิมนะสำหรับโรนัลโดนะครับ แต่ข้อเสียที่ drop ลงไปคือความคล่องตัวนะมันพลิกตัวช้ากว่าเดิมนะครับเท่าที่เล่นมานะถ้าเทียบกับ 21 TY ที่แบบว่ามีทั้งเลี้ยงบอลเร็วเลี้ยงบอลผ่านประมาณนั้นนะครับ แล้วช็อตนี้ช็อตสุดท้ายแล้วครับชิงกันครับโรนัลโดมาอีกทีหนึ่งล็อกหนึ่งทีแล้วหวดเลยลูกนี้ครับพลังแฝงทำงานครับไดเวอร์ <laughs> นะแล้วได้จุดโทษไปครับสำหรับโรนัลโด โอ้โหคือเกมนี้คือแบบมันโดนนำนาทีท้ายแล้วก็ลูกนี้เขาไปเตะลูกนี้ก็ได้เลยครับ ได้ลูกตีเสมอนะลูกนี้นะ โรนัลโดก็รับหน้าที่ครับจุดโทษ แปลูกนี้ก็เข้าไปครับมันก็ไม่น่าจะเข้าแต่มันก็เข้านะลูกนี้นะโรนัลโดนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับไฮไลท์การทำประตูของ full team 21 UCL Meta นะก็ถือว่าน่าเล่นเลยนะทุกตัวนะครับนะใครที่อยากเล่นก็ไปจัดกันได้นะครับนะ full team นี้นะก็ใครชอบใจการรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม bye bye จุ๊บจุ๊บ
Upside down.